ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ธัญบุรีเปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการการเรียนรู้ตลอดชีวิตธนาคารหน่วยกิต Credit Bank ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับสมัครผู้เข้าร่วมโครงการการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในระบบเทียบโอนความรู้ประสบการณ์ธนาคารหน่วยกิตหรือ Credit Bank ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 คุณสมบัติเป็นบุคคลทั่วไปผู้ที่กำลังทำงาน ผู้ที่มีประสบการณ์ทุกช่วงวัย ผู้สูงอายุ นักเรียน นักศึกษา บุคลากร หรือศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัย ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา โดยสามารถสะสมหน่วยกิตในธนาคารหน่วยกิตเพื่อรับวุฒิปริญญาตรีได้ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง 15 ตุลาคม 2565 เข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.oreg.rmutt.ac.th/creditbank หรือสอบถามได้ที่ 02 549 3513 ณัฐพล ดีอุด ทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงาน
เอกชนจับตาความขัดแย้งจีนไต้หวันหากยืดเยื้อยาวนานจะกระทบการส่งออกภาพรวมวัตถุดิบขาดแคลน นายวิสิทธิ์ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยและนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปเปิดเผยว่าเหตุความขัดแย้งระหว่างจีนและไต้หวันเวลานี้มีผลต่อการนำเข้าสินค้าของจีนซึ่งต้องมีการปรับเปลี่ยนมานำเข้าจากประเทศอื่นๆอาจเป็นโอกาสของสินค้าไทยและประเทศในอาเซียนโดยเฉพาะสินค้าอาหารแต่หากความขัดแย้งยืดเยื้อเป็นเวลานานอาจทำให้การส่งออกในภาพรวมได้รับผลกระทบมากกว่าได้ประโยชน์เป็นการได้ไม่คุ้มเสียเนื่องจากไต้หวันเป็นประเทศผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่สำคัญทั้งในส่วนของยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงสินค้าไอทีต่างๆหากไม่สามารถผลิตได้จากเหตุความขัดแย้งกับประเทศจีนจะทำให้การผลิตสินค้าสำคัญของไทยโดยเฉพาะสินค้าที่กำลังพัฒนาเช่นรถยนต์ไฟฟ้าไม่สามารถผลิตเพื่อส่งออกได้เพราะมีความต้องการใช้ทั้งชิปเซมิคอนดักเตอร์และแบตเตอรี่อาจทำให้การส่งออกล่าช้าไม่เป็นไปตามเป้าหมายซึ่งไม่สามารถตอบได้ว่าความขัดแย้งจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหนและจะมีผลต่อการส่งออกของไทยในระดับใด รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี